สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับครูอดุลนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ ในที่นี้เราจะกล่าวถึงนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักทำความรู้จักกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็ต้องมารู้จักความหมายของคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับคืออุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีการทำงานเป็นแบบอัตโนมัตินะครับทำหน้าที่เหมือนสมองกลนะครับ สามารถทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยพอทราบกันแล้วนะครับ เพราะว่าเราเคยได้พบได้เห็นได้เจอกันมาบ้างแล้วนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นแรกนะครับ มันก็คือนะครับ อะไรครับ เป็นกล่องสีดำๆนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเขาเรียกว่า CPU นะครับ หรือว่าเคสนะครับ CPU หรือว่าเคสเนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ มันคือตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับที่ทำหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลนะครับ แล้วก็ CPU เนี่ยเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเป็นคนก็เปรียบเสมือนสมองของคนนะครับ ด้านหน้าของ CPU นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่นะครับ ปุ่มนั้นนะครับ มันเอาไว้สำหรับนะครับ เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เขาเรียกว่าปุ่ม power นะครับ ต่อไปอุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่2เนี่ยคืออะไรครับ ที่เราใช้มอง มันก็คือหน้าจอนะครับ หรือว่าจอภาพนะครับ จอภาพเนี่ยนะครับ มีหน้าที่นะครับในการแสดงผลข้อมูลต่างๆนะครับ ให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเห็นนะครับ หรือรับรู้นะครับ ขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยกำลังทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เด็กๆก็คงทราบกันดีนะครับ มันก็คือนะครับแป้นพิมพ์นะครับ หรือว่าคีย์บอร์ดนะครับแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ มันทำหน้าที่รับข้อมูลนะครับ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยเข้าไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยนะครับในคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับ อยู่ด้วยกันหลายส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปุ่มที่เป็นปุ่มตัวเลขนะครับ แล้วก็ปุ่มที่เป็นปุ่มตัวอักขระนะครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันพิเศษนะครับต่อไปอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับนักเรียนครับ ก็คืออะไรครับ เมาส์นะครับ เมาส์นะครับ เมาส์ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ มีหน้าที่ ชี้นะครับตำแหน่งนะครับและเลือกนะครับไอคอนต่างๆที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ก็หมดแล้วนะครับอุปกรณ์ที่จำเป็นหลักๆของคอมพิวเตอร์นะครับครูมีคำถามที่จะถามนักเรียนนะครับว่าภาพไหนนะครับที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เด็กๆรู้กันไหมครับถ้ารู้ลองตอบกันดูครับ ภาพที่1ใช่ไหมครับใช่คอมพิวเตอร์ไหมครับที่สมบูรณ์ไหมครับ ก่อนที่จะตอบก่อนที่จะตัดสินใจมาดูภาพที่2ก่อนภาพที่2นะครับใช่ไหม ก่อนที่จะตอบนะครับมันยังมี choice อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือภาพที่3นะครับเด็กๆก็คง ทราบและตอบได้ครูเชื่อนะครับว่าทุกคนตอบได้นะครับ เฉลยนะครับเราไปดูเฉลยกันนะครับเฉลยนะครับเด็กๆก็คือภาพที่ถูกต้องก็คือภาพที่3นะครับ สาเหตุเพราะ ภาพที่3เป็นคอมพิวเตอร์ก็คือมันมีอุปกรณ์ครบทั้ง4อย่างที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะครับภาพที่1เนี่ยมันขาดอะไรไปครับขาดเมาส์นะครับภาพที่2เนี่ยขาดคีย์บอร์ดนะครับส่วนภาพที่3ครบองค์ประกอบ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกชิ้นเลยนะครับโอเคนะครับภาพนี้นะครับก็จบการเรียนการสอนกันไว้เท่านี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนเบื้องต้นมาแล้วนะครับถือว่าเป็นการเรียนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เรียนเพื่อทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนมานะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับว่าให้นักเรียนทุกคนเนี่ย ทบทวนบทเรียนนะครับแล้วก็อีก ฝากอีกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับช่วงนี้นะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันกำลังน่าเป็นห่วงนะครับครูก็เป็นห่วงนักเรียนของครูทุกคนนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับเราก็ไม่ควรที่จะออกจากบ้านนะครับให้อยู่บ้านนะครับหรือมีความจำเป็นที่จะออกจริงๆนะครับให้นักเรียนเนี่ย ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับแล้วก็พกเจลล้างมือนะครับล้างมือให้บ่อยๆนะครับโอเคคาบนี้เอาไว้เท่านี้ไว้เจอกัน คลิปต่อไปคาบต่อไปครับสวัสดีครับ